การครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งวิ่งเล่นอยู่ในป่าอย่างสบายใจมันชอบดูถูกสัตว์อื่นว่าเชื่องช้าไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนกับตัวมันจนมาหลงตัวเองว่าไม่มีใครวิ่งชนะตนได้อย่างแน่นอน วันหนึ่งกระต่ายเห็นเต่าคลานต้วมเตี้ยมกระต่ายจึงหัวเราะเยาะเย้ยว่า มัวแต่คลานต้วมเตี้ยมอยู่แบบนี้เมื่อไหร่จะถึงละฮ่าฮ่าฮ่า เต่ารู้สึกไม่พอใจที่กระต่ายพูดจาแบบนั้นใส่ตนจึงพูดขึ้นว่า เจ้ากระต่ายหลงตัวเองอย่างเจ้าไม่เห็นว่าจะเก่งตรงไหน ดีแต่โม้ไปวันๆ กระต่ายผู้ทะนงในตนเองเห็นเต่าพูดจาอย่างนั้น จึงท้าวิ่งแข่งกับเต่า เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นกระต่ายวิ่งด้วยความเร็วสุดฝีเท้านำเต่าไปก่อนพอถึงกลางทางหันกลับไปมองข้างหลังไม่เห็นแม้จะเงาของกระต่าย เจ้ากระต่ายจึงนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างทางจนเผลอหลับไปส่วนเจ้าเต่ายังคงคลานต้วมเตี้ยมอย่างไม่ย่อท้อ เจ้ากระต่ายสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีเมื่อเจ้ากระต่ายคลานจะถึงเส้นชัยแล้ว มันรีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหวังจะไล่ให้ทันแต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะเต่าสามารถเอาชนะกระต่ายได้ในการวิ่งแข่งขัน นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าสอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น ความประมาทย่อมนำมาซึ่งความล้มเหลว และผู้เพียรพยายามย่อมจะประสบผลสำเร็จ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ